สวัสดีครับ ปี้น้องจาวเจียงฮายบ้านเฮา เอ้า วันนี้ขออนุญาตอู้ไทย หื้อคนภาคจังหวัดอื่นเปิ้นได้ฟังออก เรื่องปัญหาของคนเจียงฮายในเมืองในช่วงนี้ ไปตวยกั๋นเน่อครับผม เอาละครับ วันนี้ Prickza channel ก็จะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ต้องระวังเมื่อขับรถมาเที่ยวเชียงรายในยามวิกาล หลังจากพระอาทิตย์ตกดินกันครับ อย่างแรกนั้นก็คืองานฤดูหนาวที่มีสองล้อซิ่ง เด็กแว้นที่มักรวมตัวกันเป็นกลุ่มทั้งเล็กและใหญ่ อย่างที่สองคือวัวเลี้ยง ที่มักจะออกมาเดินป้วนเปี้ยนเหมือนไร้เจ้าของ กลางถนนจนกีดขวางการจราจร ในช่วงนี้หลังเข้าช่วงกลางคืนเชียงรายก็ไม่ต่างอะไรกับพื้นถนนที่อินเดีย วัวก็มักจะโผล่ออกมาจนอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เมื่อมันปรากฏตัวขึ้น และนี่คือเหตุการณ์ที่ชาวเหนือในอำเภอเมืองของจังหวัดเชียงราย ที่ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันออกมาแสดงความคิดเห็น หลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการขับรถกันอย่างบ้าคลั่งของเหล่าสองล้อ ที่กำลังมุ่งหน้าไปที่งานงานหนึ่ง ด้วยเหตุผลของการชักชวนให้ไปรวมตัวกัน เพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายนั่นเอง ซึ่งช่วงเวลาการเดินทางนั้นเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่ม แต่กลุ่มชาวสองล้อ หรือคนที่เรารู้จักกันในนามของเด็กแว้นนั้น พากันทยอยกันหลั่งไหลขับรถเข้าเมืองด้วยสภาพรถที่เสียงดังจากการดัดแปลงท่อ และขับขี่อย่างประมาทหวาดเสียวไปจนถึงการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังสร้างความรำคาญให้กับเหล่าผู้พักอาศัยในละแวกที่ขบวนเหล่านี้ซิ่งผ่าน ยาวนานไปจนถึงเกินเที่ยงคืน ไปจนถึงตี 1 กันเลยทีเดียว ในหลายพื้นที่เสียงแตกกันไปในทิศทางเดียวกันถึงกับการจัดงานที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนในช่วงที่ชาวบ้านกำลังพักผ่อน พร้อมกับไม่เห็นด้วยที่จะต้องนัดรวมตัวเหล่ามอเตอร์ไซค์ที่ดัดแปลงจนเสียงท่อระงมไปทั่วทั้งเมือง แม้แต่เหล่าเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาติติงอยู่ภายในงานแล้ว กลับไม่ได้ทำให้การรวมตัวในครั้งนี้มีอะไรน่ายินดีในงานที่จัดเลยแม้แต่นิดเดียว บางกลุ่มก็ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเห็นได้ชัด บ่งบอกถึงวินัยที่ไม่เคร่งครัดและพร้อมจะป่วนเมืองแบบ 100% ตามมาด้วยเรื่องของน้องวัวเลี้ยง ซึ่งน่าจะมีเจ้าของ แต่กลับไม่มีใครออกมารับผิดชอบเมื่อเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้น ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็เผยให้เห็นฝูงวัวที่กำลังเดินขวางการจราจรอยู่เต็มถนนอยู่หลายตัว ความกังวลนั้นเกิดขึ้นทันทีเมื่อเหล่าผู้คนได้พบเห็นกับการข้ามถนนของพวกมัน เสียงรถชนโครมใหญ่จนเจ้าวัวตัวหนึ่งล้มพับ สร้างความเสียหายกับผู้ใช้ถนนและพาหนะของพระศิวะ ที่ประเทศอินเดียนั้นนับถือ ในตอนนี้ได้มาเยือนที่ประเทศไทยแล้ว ในจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อย แม้จะมีเหตุการณ์รถชนวัวเกิดขึ้น กลับไร้ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของวัวออกมารับผิดชอบ ผู้คนใจบุญเห็นใจสัตว์และมนุษย์ ก็เข้ามาสอบถามเพื่อเยียวยา รวมทั้งอยากจะพาเจ้าวัวออกไปจากถนน โดยการไถ่ชีวิตเมื่อพบกับเหตุการณ์เข้า บัดนี้ยังคงเป็นไปตามยถากรรมของชาวเชียงราย เริ่มตั้งแต่มวลน้ำมากมายจนมาถึงปัญหายามพลบค่ำเมื่อขับรถ วอนฝากผู้ที่เกี่ยวข้องก็ออกมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน เลิกจัดงานตอนดึก ค้นหาเจ้าของวัว ให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เฮ้ย ใครจะชนไหมเนี่ย วัวใครอะ
สงสารน่ะ วัวหลุดนะนี่ ตายอะ จาวบ้านบ่หลับได้นอน รถพยาบาลกับรถกู้ภัยอีก
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการ
แสดงว่ามีคนโทรไปหลายสายขนาด
กรุณารอสายสักครู่ ระบบจะโอนสายทันทีที่เจ้าหน้าที่ว่าง
ต้องจัดละงานซะอี้นะ อย่างก็บ่ไร้สาระ
โหลครับ อ้าย สะพานแม่ลาวท่าสายครับ มีคนแจ้งยังครับ เต็มเลยครับ เลย ครับ แข่งรถ
ได้หลับได้นอน
ครับ อ้าย ครับ ครับ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง อ้าย ครับ ครับ
วันนี้ก็ขอมาชี้แจงข่าวสารที่จะมาพบเจอเอาไว้เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตั๋วลาไปก่อน มีอะหยังใหม่ๆ จะเอามาลงหื้อผ่อแหมเน่อ ขอหื้อโจคดีมีชัย กึ๊ดหวังอะหยังเอาไว้ก็ขอหื้อสมปรารถนา สวัสดีนะครับ